ถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ยทานน้ำที่ไม่ได้คุณภาพหรือไม่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่หาได้รับประทานทั่วไป น้ำเหล่านี้จะมีค่าของความเป็นกรดมาก เมื่อน้ำมีค่าของความเป็นกรดมาก ร่างกายนะของเราเนี่ยจริงๆต้องใช้ความเป็นด่าง นะเมื่อเราทานน้ำที่มีความเป็นกรดเยอะๆแทนที่ความป่วยอาการต่างๆจะหายหรือความเครียดหรือโรคต่างๆที่มันรุมเร้าอยู่จะหายก็กลับทวีความรุนแรงขึ้น ผมจึงต้องแสวงหาน้ำที่มีค่าของความเป็นด่างนะซึ่งน้ำตรงนี้คือทำให้ร่างกายสามารถซึมซับได้เร็ว แล้วก็มีพลังงานของการเข้าไปกระตุ้นในเซลล์ร่างกายเราได้ดีมาก เพราะว่าน้ำที่เข้าไปกระตุ้นเซลล์ในร่างกายเราได้ดีเนี่ยสามารถเชื่อมโยงเซลล์ของเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านี่มีถึง 75 ล้านล้านเซลล์ ซึ่งมีเซลล์มากมายมหาศาล แล้วเซลล์แต่ละเซลล์ในร่างกายเราของเราเนี่ยจะต้องใช้กระบวนการของน้ำเข้าไปทำให้เกิดพลังของการมีชีวิตอยู่ หรือเกิดพลังงานนั่นเองฉะนั้นถ้าน้ำที่มีความเป็นกรดเนี่ยก็จะไปทำลายกระบวนการที่ทำให้พลังงานของเซลล์ในร่างกายเราแข็งแรง แต่ถ้าน้ำที่มีความเป็นด่างเนี่ยนะฮะเมื่อร่างกายกินไปแล้วเซลล์ถึง 75 ล้านเซลล์ก็สามารถนำน้ำเหล่านี้ไปใช้ในการขับของเสีย หรือในการเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการย่อย แล้วก็ขับไล่ของเสียออกจากร่างกายครับ